สวัสดีค่ะ พบกันกับ JuneChannel ค่ะ วันนี้นะคะจูนจะมาพูดถึง Eucerin อีกแล้วค่ะ แต่ไม่ได้มาพูดถึงคุณสมบัติของ Eucerin นะคะ วันนี้จูนมี Eucerin อยู่ถึง สองเวอร์ชันสอง กล่องด้วยกันค่ะ ก็คือมาจากต่างถิ่นต่างที่นั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่า สอง ตัวนี้เขาเหมือนกันไหมเนาะ เพราะว่าหลายๆคนนะก็คงจะรู้กันแล้วว่าตัว Eucerin ที่ลดฝ้ากระจุดด่างดำอะไรทำนองเนี้ยเขาจะมีอยู่ สอง ชื่อใช่ไหมตัวหนึ่งมาจากฝั่งประเทศไทยแลนด์ของเราเองและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาจากประเทศยุโรปนะคะว่ายังไงเดี๋ยวจะมา กดผลิตภัณฑ์ให้ดูกันด้วยนะคะ และของแถมก็คือปัญหาของคนที่ใช้ Eucerin ครั้งแรกเลยค่ะ ปัญหาของเขาก็คือผลิตภัณฑ์มันกดไม่ออกค่ะ วันนี้ก็จะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆในการทำยังไงให้กดผลิตภัณฑ์ออกมาใช้ได้อย่างง่ายๆด้วยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากๆเลย เพราะว่าเขาให้ผลในการลดฝ้าจุดด่างดำได้ค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็ให้ผลได้แบบว่าแบบปลื้มปริ่มกันมากๆเลยนะคะ รวมถึงตัวจุนด้วยเนี่ยก็คือเริ่มเข้าขวดที่สองขวดที่สามแล้วนะคะ มาพูดถึงกันก่อน นี่คือหน้าตาของ Eucerin นะคะสองตัวเหมือนกันนะ ประเทศไทยเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Ultra White Spotless นะคะ Double Booster Serum ค่ะ แพ็กเกจเขาก็จะมาแบบนี้นะ สวยหรูดูแพงนิดนึงเนาะ ตัวนี้จูนได้มาจากประเทศไทยก็คือ จูนไม่แน่ใจว่าเขาขายกันเท่าไหร่เนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อย นะคะ ก็แล้วแต่ว่าที่ไหนเขาขายราคาไหนกันเนาะ เออ อันนี้ไม่กล้าการันตีราคานะคะ ส่วนอีกกล่องนึงนี่ก็เป็น Eucerin เหมือนกันนะ อันนี้สั่งผ่านออนไลน์มา บอกก่อนว่าจูนอยู่ทางอเมริกาค่ะ Eucerin ตัวนี้ไม่มีผลิตในอเมริกาหาซื้อยากมากๆนะ ถ้าใครอยู่อเมริกาแล้วฟังอยู่แล้วมีที่ไหนขายช่วยบอกจูนด้วย เพราะว่าแบบหายากมากจริงๆ จูนก็เลยสั่งผ่านออนไลน์มานะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะสั่งผ่านมาจาก eBay นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญ จำไม่จำไม่ได้ว่า สี่สิบ เท่าไหร่นะ ประมาณ สี่สิบสอง หรือไม่เกิน สี่สิบห้า เหรียญประมาณนี้ค่ะ ก็แพ็กเกจออกมาต่างกันเลยนะคะ แล้วชื่อเขาก็ต่างกันด้วย ตัวนี้เขามีชื่อว่า Anti-Pigment Dual Serum นะคะ พูดถึงส่วนผสม ส่วนผสมของสองตัวนี้เขาเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ คือเขามีตัวไทอามิดอลนะคะ ที่ช่วยลดฝ้าพวกรอยด่างดำที่มันแบบคงอยู่มานานมากๆอ่ะ สามารถที่จะลดความเข้มของเขาให้จางลงได้นะคะ และเขาก็ยังมีไฮยาลูรอนที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ คือส่วนผสมเขาว่าเหมือนกันเลย และปริมาณก็เหมือนกันคือ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ก็คือ ตัว Anti-Pigment Dual Serum หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวจูนแกะตัวให้ดู ตัวนี้เป็น ของทางฝั่งไทยแลนด์แพ็กเกจหรูหราตลอดเวลานะประเทศไทยบ้านเราเนาะ นี่นะคะ แกะออกมาสดๆเลย นี่ค่ะให้ดูเลยนะคะเขาเหมือนกันเลยค่ะทั้งสองตัว เนาะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าต่างกันแค่ชื่อแค่นั้นแหละส่วนผสมเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างแต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงเนื้อผลิตภัณฑ์ล่ะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ก็เริ่มมาเข้าสู่ปฏิบัติการของแถมของแถมของคลิปนี้ก็คือจะมาบอกวิธีการ กดผลิตภัณฑ์เนาะหลายๆคนซื้อมารวมถึงจูนด้วยแหละตอนแรกอะที่จูนซื้อมาเนาะอย่างที่บอกจูนซื้อผ่านออนไลน์มาไม่ได้ซื้อผ่านของ Eucerin โดยตรงแต่คือแบบ ของมีเป็นแบบ seller อะที่เขาขายออนไลน์แล้วก็สุ่มซื้อมาใช้เพราะเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาแล้วเนาะครั้งแรกที่เราซื้อมาก็คือมันกดไม่ออก เราก็แบบเอาละฉันโดนแล้วแน่เลยสงสัยจะเจอของปลอม หรือว่าของมันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าพอไปหาข้อมูลออนไลน์เนาะตามกระทู้ต่างๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาเดียวกันคือ ซื้อมาตอนแรกๆมันจะ ปั๊มครีมไม่ขึ้นนะคะวันนี้ก็ จะมาบอกเทคนิคว่าทำยังไงนะคะอันนี้เป็นของเอ่อ UltraWhite Spotless จากประเทศไทยนะคะเพิ่งได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะมากดให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ไงสติกเกอร์ก็ยังอยู่เขาบอกว่า เอ่อตอนแรกให้ถ้ามันไม่ออกให้เขย่า เขย่าเหมือนกับว่าให้ผลิตภัณฑ์นะคะมันไป แตะตรงปลายหลอดซึ่งมันดูไม่ออกเนาะคือขวดมันค่อนข้างทึบค่ะเขาบอกให้เขย่าแล้วก็กดมันก็จะออกเลยเออถ้าใครเป็นอย่างนั้นก็โอเคจบก็คือออกนะคะแต่บางคนคือเขย่าแล้ว ก็ยังไม่ออกอยู่ดี นี่นะคะ คือเวลากดเขาบอกว่าให้กด ตรงกลางถูกไหมแต่จุนขอบอกว่าถ้าให้ดีกว่านั้น ให้กดคู่แบบนี้เลยค่ะเพราะว่า ตัวผลิตภัณฑ์เขาจะมีสองตัวขึ้นมาคู่กันนะ ตัวที่เขาส่งผลิตภัณฑ์จะมีอยู่สองท่อเพราะฉะนั้นเวลาเรากดจุนแนะนำให้กดคู่แบบนี้เลยมันจะได้เหมือนกับออกแรงแบบกดสองหลอดทีเดียวออกมานะคะไอ้ลองกดดูก่อนว่าออกไหม นี่นะไม่ออก ส่วนใหญ่แล้วจะส่วนใหญ่นะคะตัวที่เป็นไฮยาลูรอนค่ะคือตัวที่เป็นเจลใส ในฝั่งสีขาวเนี่ยจะออกมาก่อนง่ายมากๆส่วนตัวสีชมพูเนี่ยค่ะที่เป็นตัวไทอามิดอลเนี่ยจะออกค่อนข้างยากนะคะเพราะเป็นครีมที่เข้มข้นกว่า นี่นะคะกดมันจะไม่ออกค่ะเห็นไหมมันออกมา ตัวเดียวข้างเดียวคือตัวใสๆแบบนี้นะคะวิธีการก็คือจุนจะแกะหัวสีขาวนี่ออกมันแกะได้ค่ะ ค่อยๆแกะเขาออกมานะคะ นี่ เห็นไหม พอแกะออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นเป็นสองท่อแบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ฝั่งสีขาวก็คือตัวไฮยาลูรอน ซึ่งถ้าเรามองเนี่ย มันมีครีมขึ้นมาละ แต่ว่าในฝั่งของไทอามิดอลด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นแบบเหมือนหลอดกลวงๆโล่งๆเข้าไปเลย คือผลิตภัณฑ์เขายังไม่มีค่ะ วิธีการของคุณนะ กด มันจะมีขอบ ขอบตรงนี้นะคะ เราจะกดเนี้ยค่ะ เห็นไหม มันจะลงไปทีเดียว แล้วกดแบบนี้ค่ะ จนผลิตภัณฑ์เขาจะขึ้นมาเอง กดไปเรื่อยๆ อาจจะต้องหลายทีหน่อย เหมือนแบบมันเป็นอากาศอะค่ะ มันเป็นอากาศอยู่ในหลอดเนาะ เหมือนกับเราต้องกดเขาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเอง ไม่ขึ้น <laughs> เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง ใครที่เล็บสวยๆยาวๆก็ระวังนิดนึงนะคะ นี่นะคะ พอกดสักพักหนึ่ง เขาก็จะออกมาแล้วค่ะ อ่ะ นี่นะ เห็นไหม อันนี้คือฝั่งที่เป็นไทอามิดอล ซึ่งมีความเข้มข้นมากนะคะ กลิ่นหอมเหมือนกันเลย โอเค ตอนนี้ก็สองฝั่งก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ตัวฝาเขากลับเข้าไปนะคะ ก็ด้านฝาเห็นไหมว่ามันจะมีตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ และสามเหลี่ยมของฝา ให้เอาอยู่ตรงข้ามกัน ให้ใส่ไปแบบตรงข้ามกัน อย่าใส่ตรงกันนะคะ ให้ใส่แบบสลับด้านกันค่ะ แบบนี้นะคะ คือเอาง่ายๆว่าหัวปั๊มเขาค่ะ จะหันหน้าออกมาด้านนอกแบบนี้นะ เวลาใส่ ก็กดลงไปพร้อมกัน ปึ๊บ ทีนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ พร้อมกันละ อันนี้เอาให้ดูเลยไปในตัว อันนี้คือเนื้อครีมที่มาจากประเทศไทยนะคะ ก็คือ Ultra White Spotless Double Booster Serum นะคะ คือตัวนี้ กลิ่นหอมมากเลย เมื่อกี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ ของ Ultra White Spotless เนาะ ส่วนอันนี้เป็นของ Eucerin Anti-Pigment อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ กดสองข้าง อุ๊บ อุ้ย แย่แล้ว อันนี้นะคะก็คือของ Anti-Pigment ค่ะ ถ้าสังเกตให้ดีก็เนื้อผลิตภัณฑ์เหมือนกันเลยเนาะก็จะมีความเป็นไฮยาลูรอนเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ครีมขาวแบบนี้นะคะ ที่เป็นไทอามิดอลค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่จะมาฝากกันในวันนี้นะคะ หายข้องใจกันบ้างหรือยังสำหรับความแตกต่างสำหรับ Eucerin สองที่มาที่ไปตัวนี้นะคะ สรุปแล้วคือเขาเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ และใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกดผลิตภัณฑ์วันนี้ก็จูนคิดว่าเทคนิคนี้ก็น่าจะช่วยหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่สนใจรายละเอียดนะคะว่า Eucerin Anti-Pigment Dual Serum นะ หรือใครที่ใช้ Ultra White Spotless Double Booster Serum นะคะ เขามีข้อดียังไงแล้วก็ช่วยอะไรยังไงได้บ้างนะคะ คุณทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วยังไงก็ตามไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ